สวัสดีครับ ผมชื่อเพชรนะครับ จากช่อง MG เพชรสวัสดิ์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องย่อภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Battle at Big Rock ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ เรื่องสั้นเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล Jurassic Park ดำเนินเรื่องหลังจากเหตุการณ์ในภาค Fallen Kingdom 1 ปีออกอากาศครั้งแรกทางช่อง FX ประเทศสหรัฐอเมริกา เดือนกันยาปี 2019 และเผยแพร่ออกทางออนไลน์ในเวลาต่อมา ได้รับคะแนนในเว็บ IMDb ไป 6.9 เต็ม 10 ครับ กำกับโดยโคลิน เทวโรน ซึ่งเขายังได้กำกับภาค Jurassic World Dominion หรือภาค 3 ที่มีกำหนดฉายในปี 2022 อีกด้วยครับ ไปฟังกันเลยครับ คืนหนึ่ง มีครอบครัวผสมจากเมืองโอ๊กแลนด์ รัฐแคลิฟอร์เนีย มาตั้งแคมป์เที่ยวที่อุทยานแห่งชาติชื่อ Big Rock ทางตอนเหนือ ห่างจากที่ดินของล็อกวูดประมาณ 20 ไมล์ พร้อมกับเพื่อนบ้านชื่อเกตและอีกหลายครอบครัว สักพักเดนนิสก็เข้าไปกินอาหารเย็นในบ้านรถของตัวเอง ซึ่งมีภรรยาชื่อแมเรียนากับลูกชายของเธอชื่อแมเทโอ และมีลูกสาวของฝ่ายชายชื่อคาราชา พวกเขากลายมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้2 ปีแล้ว และมีลูกชายด้วยกันอีกหนึ่งคน พอคาราชาบอกว่าลุงเกตสอนให้เธอยิงหน้าไม้ เขาจึงตะโกนต่อว่าเพื่อนบ้านทันที แต่ข้างนอกบ้านกลับไม่มีใครอยู่เลย ทันใดนั้น ไดโนเสาร์ตัวหนึ่งก็โผล่ออกมา ทำให้แมเรียนาปิดไฟ ส่วนคาราชาเล่าว่าเธอเห็นอีกตัวในป่าใกล้โรงเรียนด้วย ส่วนตัวนี้เป็นสัตว์กินพืช เป็นพันธุ์นาซูโดเซราทอปส์ซึ่งมากับลูกของมันด้วย ทันใดนั้นอัลโลซอรัสพันธุ์กินเนื้อก็โผล่มา ทำให้พวกมันต่อสู้กัน สักพักอัลโลซอรัสก็งับแผงคอของตัวลูกจนคาราชาใจเสีย แต่แล้วมันก็หนีออกมาได้ ตัวแม่จึงพุ่งเข้าไปใส่ศัตรู เกิดแรงสั่นสะเทือนจนประตูรถเปิด เดนนิสเลยรีบเดินไปปิดทันที ทันใดนั้นตัวพ่อก็โผล่ออกมาช่วยอีกแรง ทำให้อัลโลซอรัสเลิกตอแยด้วย อยู่ๆลูกชายคนเล็กก็ร้องไห้เรียกร้องความสนใจจากมัน แม้พ่อแม่จะพยายามโอ๋เขา แต่ก็สายเกินไป เพราะมันผลักบ้านรถจนกลิ้งล้มระเนระนาด เมื่อทุกคนสลบกันหมด ลูกคนเล็กก็ร้องไห้อีกครั้ง โดยมีมันเฝ้ามองอยู่ เดนนิสจึงรีบปลุกให้ภรรยาของเขาตื่น ทันใดนั้น ทั้งคู่พยายามเอาตัวลูกออกมา ส่วนเด็กอีกสองคนได้แต่กรีดร้อง ในที่สุดพ่อแม่ก็ทำได้สำเร็จ แมนเทโอจึงพังหน้าต่างให้คาราชาหนีออกไป ระหว่างที่มันกำลังดันหลังคารถ เดนนิสก็ดึงท่อนไม้มาไล่มัน ในขณะที่เดนนิสฉีดน้ำยาดับเพลิงเข้าใส่ แต่นั่นกลับทำให้มันยิ่งพังตัวรถมากขึ้น จนไม่เหลืออะไรคลุมหัวพวกเขา ทันใดนั้น มันจึงหนีเข้าป่าไปด้วยความเจ็บปวด และคาราชาเป็นคนช่วยพวกเขาไว้ พอเธอเข้ามาหาพ่อแม่เลยชมเธอยกใหญ่ และนั่นทำให้ทุกคนรอดตายมาได้ แต่พวกไดโนเสาร์ก่อกวนผู้คนไปทั่ว บางตัวก็ขวางถนนไว้ จนมีคนขับรถตกเหว บ้างก็มาหาน้ำดื่ม บ้างก็โผล่มากินฉลาม และบ้างก็บินมาก่อกวนงานแต่ง จบแล้วนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องกล่าวอภัยไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบใจฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ